ในเวลาบ่าย พระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้ามาประชุมพร้อมกันณที่ประทับของพระพุทธเจ้า อันนี้นับเป็นเหตุอัศจรรย์ที่มีองค์ประกอบสำคัญสี่ประการ ที่เรียกว่าวันจาตุรงคสันนิบาต คำว่าจาตุรงคสันนิบาตนี้แยกศัพท์ได้ ว่า จาตุระแปลว่าสี่ องค์แปลว่าส่วน สันนิบาตแปลว่าประชุม ฉะนั้นจาตุรงคสันนิบาตจึงหมายความว่าการประชุมด้วยองค์สี่ กล่าวคือมีเหตุการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นพร้อมกันในวันนี้สี่อย่างก็คือ หนึ่ง เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมกันที่วัดเวฬุวันวิหารในกรุงราชคฤห์โดยมิได้นัดหมาย สอง พระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น สาม พระภิกษุสงฆ์ทุกองค์ที่ได้มาประชุมในครั้งนี้ล้วนแต่เป็นผู้ที่ได้บรรลุพระอรหันต์แล้วทุกๆพระองค์ สี่ เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงกำลังเสวยมาฆฤกษ์ ทีนี้ มูลเหตุ ประวัติวันมาฆบูชา คือหลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก แล้วก็ได้ทรงประกาศพระศาสนาและส่งพระอรหันตสาวกออกไปจาริก เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนายังสถานที่ต่างๆล่วงแล้วได้เก้าเดือน ในวันที่ใกล้พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามเนี่ย พระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้นต่างก็ได้ระลึกว่า วันนี้เป็นวันสำคัญของศาสนาพราหมณ์อันเป็นศาสนาของตนอยู่เดิม ก่อนที่จะหันมานับถือพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า และในลัทธิศาสนาเดิมนั้นเมื่อถึงวันเพ็ญเดือนมาฆะ เหล่าผู้ศรัทธาพราหมณ์ลัทธิ นิยมที่ถือกันว่าวันนั้นเป็นวันศิวาราตรี โดยจะทำการบูชาพระศิวะด้วยการลอยบาปหรือว่าล้างบาปด้วยน้ำแต่มาบัดนี้ตนได้เลิกลัทธิเดิมหันมานับถือพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงควรจะเดินทางไปเข้าเฝ้าบูชาฟังพระสัทธรรมจากพระพุทธเจ้า พระอรหันต์เหล่านั้นซึ่งเคยปฏิบัติศิวาราตรีอยู่เดิม จึงพร้อมใจกันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยมิได้นัดหมาย มีผู้กล่าวว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้พระสาวกทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายนี่มาจากในวันเพ็ญเดือนสามตามคติพราหมณ์ เป็นวันพิธีศิวาราตรี สาวกเหล่านั้นซึ่งเคยนับถือศาสนาพราหมณ์มาก่อน อ่า แล้วก็เปลี่ยน จากการรวมตัวกันทำพิธีชำระบาปตามพิธีพราหมณ์ มารวมกันเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแทน ทีนี้ โอวาทปาติโมกข์ในวันมาฆบูชา หลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนา หรือว่าคำสอนอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ได้แก่พระพุทธพจน์สามคาถากึ่ง ที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ผู้ไปประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายณพระเวรุวนาราม ในวันเพ็ญเดือนสามที่เราเรียกกันว่าวันมาฆบูชาเนี่ย อรรถกถากล่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นี้ แก่ที่ประชุมสงฆ์ตลอดมาเป็นเวลา ยี่สิบ พรรษา ก่อนที่จะโปรดให้สวดปาติโมกข์อย่างปัจจุบันนี้แทน คาถาโอวาทปาติโมกข์ ก็มีว่าการไม่ทำความชั่วทั้งปวงหนึ่ง การบำเพ็ญแต่ความดีหนึ่ง การทำจิตของตนให้ผ่องใสหนึ่ง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวว่านิพพานเป็นบรมธรรม ผู้ทำร้ายคนอื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนคนอื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ การไม่กล่าวร้ายหนึ่ง การไม่ทำร้ายหนึ่ง ความสำรวมในปาติโมกข์หนึ่ง ความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหารหนึ่ง ในที่นั่งที่นอนอันสงัดหนึ่ง ความเพียรในอธิจิตหนึ่ง อันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่เข้าใจกันโดยทั่วไปแล้วก็จำกันได้มาก คือความในคาถาแรกที่ว่าไม่ทำไม่ทำชั่ว ทำแต่ความดี ทำจิตใจให้ผ่องใส ทีนี้พูดถึงพุทธสังเวชนียสถาน สถานที่สำคัญเนื่องด้วยวันมาฆบูชา พระพุทธรูปยืนกลางมณฑลมหาสังฆสันนิบาตในโบราณสถานวัดเวฬุวันมหาวิหารเมืองราชคฤห์รัฐพิหารอินเดีย เป็นพระพุทธรูปสร้างใหม่ปัจจุบันเป็นสถานที่จาริกแสวงบุญ
แดงเขียวกับแดง
สำคัญของชาวพุทธทั่วโลก เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในวันมาฆบูชาเกิดภายในบริเวณที่ตั้งของกลุ่มพุทธสถานโบราณวัดเวฬุวันมหาวิหาร
เป็นตุ่มคัน ตุ่มคันมันสิเลือดออก
ภายในอาณาบริเวณของวัดเวฬุวันซึ่งลานจตุรงคสันนิบาต
หูมือ หัวเขามีตุ่มน้อยบ่หัวก็มีเหมือนกัน
อันเป็นจุดที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในวันมาฆบูชานั้นยังคงเป็นที่ถกเถียงและก็หาข้อสรุปทางโบราณคดีไม่ได้มาจนถึงปัจจุบัน วัดเวฬุวันมหาวิหารเป็นอารามแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ตั้งอยู่ใกล้เชิงเขาเวภาระบรรพต บนริมฝั่งแม่น้ำสรัสวดีซึ่งมีตโปธารามคือบ่อน้ำร้อนโบราณ คั่นอยู่ระหว่างกลาง นอกเขตกำแพงเมืองเก่าราชคฤห์ซึ่งเป็นอดีตเมืองหลวงของแคว้นมคธ รัฐพิหารประเทศอินเดียในปัจจุบัน แต่ว่าเป็นแคว้นมคธในสมัยพุทธกาล เดิมวัดเวรุวันเป็นพระราชอุทยานสำหรับเสด็จประพาสของพระเจ้าพิมพิสาร เป็นสวนป่าไผ่ร่มรื่นมีรั้วรอบแล้วก็กำแพงเข้าออก เวรุวันมีอีกชื่อหนึ่งปรากฏในพระสูตรว่าพระวิหารเวรุวันกลันทกะนิวาปสถาน หรือว่าเวรุวันกลันทกะนิวาปะ แปลว่าสวนไผ่สถานที่สำหรับให้ให้เหยื่อกระแต นะ พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายพระราชอุทยานแห่งนี้ให้เป็นวัดในพระพุทธศาสนา หลังจากได้สดับพระธรรมเทศนาณพระ
ที่ไป
ราชอุทยานลัทธิวัน
เล่นได้ เป็นเรื่องของได้
คืออุทยานสวนตาลนม
อ่าล่างหัวเลยโอเคละ
โดยครั้งนั้นพระองค์ได้บรรลุพระโสดาบันเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา
มา จับตัวเล่นเอามา ตัวเรื่องนี้คมดีที่เขาเพิ่งมาคมแบบ
และหลังจากถวายกลันทกานิวาปสถานไม่นาน อารามแห่งนี้ก็ได้ใช้เป็นสถานที่สำหรับพระสงฆ์ประชุมจาตุรงคสันนิบาตครั้งใหญ่ในพระพุทธศาสนา
คมหมดทั้งหมด